สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวนะสินค้าของทางร้านนะคะ ก็คือ epoxy resin นะคะ นี่สูตรคริสตัลเคลียร์ค่ะ 3 ต่อ 1 ก็คือ A นะคะก็จะ 3 นะคะ แล้วก็ต่อ B 1 นะคะอ่ะเดี๋ยวนี่อันนี้ก็คือแพ็กเกจนะ ที่ทางร้านจะส่งไปให้ลูกค้านะ ก็คือเราก็จะ พันเทปกาวอย่างดีเลยนะ เพื่อแบบว่ากันมันหกเลอะเทอะนะคะ เนื่องจากการขนส่งนะ มันก็คงจะมีกระแทกบ้างอะไรบ้างนะ แต่เราก็ป้องกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะแพ็คให้ดู ไกล แกะเลย แพ็คแน่นหนามากๆค่ะ เดี๋ยวมาดูของแถมก่อนเลย ก็คือจะมีไม้ไอติมนะคะ 2 อันเอาไว้คนผสมนะ แล้วก็ด้านในก็เป็น ถุงมือพลาสติกนะ แถมไปให้ นี่นะคะ 1 คู่ ก็คือลูกค้าท่านไหนแบบว่ากลัว เล็บสีสวยที่ไปทำมาเลอะนะ หรือกลัวว่ามันจะเหนียวมือนะ ก็อ่ะใส่ถุงมือพลาสติกได้เลย นี่ค่ะ เอาไปให้นะ แต่ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าบางท่านเนาะไม่อยากจะใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเลอะนิ้วมือนะ ก็ง่ายๆเลยก็ใช้แอลกอฮอล์ทางการแพทย์นะคะ ชุบแล้วก็เช็ดให้หายเหนียวนะ แล้วก็ไปล้างตามด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ มาดูนี่ อันนี้ A นะคะ ก็คือต้องชั่ง 3 ส่วนนะ ต่อกับ B นี่ต่อ B 1 ส่วนนะคะนี่ตัว B นะคะ เราแยกถุงแบบนี้ให้เลย นะ เขาทนเหลืองนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นฉุนนะ อันนี้ แล้วก็ไหลลื่นดีมากๆเลย แล้วก็ฟองต่ำมากเลยนะคะ ก็เราจะมี อ้าว ลืมไปว่าในแพ็กเกจเรามีใบคำแนะนำไปให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ ใช้ครั้งแรก หรือใช้นานแล้วหลายครั้งแล้วแล้วลืมนะ ขี้เกียจจำนะ มีไปให้ทุกครั้งเลย นี่นะคะ ใบคำแนะนำนะ แล้วก็จะมีนี่ ถ้าสแกนตรงนี้นะ ก็จะเข้าช่องของทางร้านเลยนะ ก็มีสอนหลายอย่างมากๆเลยนะ ก็คือแม่พิมพ์ตัวไหนหล่อแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเข้าไปส่องกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็ให้ไปด้วย วิธีผสมก็ ง่ายมากเลย ก็คือเราก็เอา นี่ค่ะ ถ้วยของเรา อันนี้เป็นถ้วยกระดาษนะ แบบว่ารักโลก แต่จะให้ดีใช้แล้วใช้อีกก็ควรจะใช้ถ้วยซิลิโคนนะคะ แต่ในคลิปเนี้ยแม่ค้าไม่มีไม่ได้เตรียมเลยเอาถ้วยกระดาษแทน อ่ะ เปิดเครื่อง ปุ๊บ เขาจะตัดน้ำหนักภาชนะออกไปเลย มันก็จะเท่ากับ 0.00 แล้วเราก็ จะมาแกะ นี่แกะเทปแกะเทป แกะเทปออก วืดแกะเทปออก ต้องใช้เวลาแกะนิดนึง <laughs> แต่มันก็ยังดีกว่าหกอะนะคะลูกค้าเออเนาะเนี่ยหกแล้วมันก็เลอะเทอะแล้วมันก็เหนียวแล้วเราก็จะเสีย น้ำหนัก ไปนะ ฉะนั้นเสียเวลาแกะนะ ยังดีกว่ามันหกเนาะโอ้ด้านในก็ยังมี safety นี่ลูกค้าอันนี้เอาไปก่อน นี่ยังมี safety ก็คือเราจะมีฝาปิดไว้ให้ ปุ๊บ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 เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ถุงมือใส่ถุงมือด้วย แถมให้ไปแล้วกันนะ ใส่ซะหน่อย ปึ๊บ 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 นี่ เปิดออกมาปึ๊บปึ๊บ วางไว้ จากนั้นก็ เดี๋ยว ขอปิดก่อนขอปิดก่อน แกะตัวนี้ให้เสร็จเลยดีกว่า ตัว B ตัว B ตัว B ให้เสร็จเลย วันนี้ดูแบบทุลักทุเลหน่อยนะคะ ปกติ นะคะ เอามาใช้เองนะ มันก็จะไม่ถูกพันแบบนี้เนาะ อันนี้มันก็คือพันเพื่อ ป้องเวลาส่งให้ลูกค้านะ มันก็จะเยอะนิดนึง อุ้ยตาย อุ้ยสั่นเลยโต๊ะสั่นเลย ตัวนี้นะคะ มันเป็นฝาฟิก นี่ก็คือจะมีรูเล็กๆ ก็คือใช้งานง่ายเลย ปึ๊บเปิดเครื่อง มันก็จะเป็น 0.00 กรัม ก็คือมันจะตัดน้ำหนักภาชนะออกไปเลยง่ายๆ อันนี้ ไม่มีกลิ่นฉุนนะ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่แสบจมูก ไม่เวียนหัว ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ สบายจมูกมากๆ ทีนี้ 3 ต่อ 1 3 ต่อ 1 บางที งง ฉันจะ3ต่อ1ยังไงคือยังไงเรามี วิธีการ คำนวณไปให้แล้วนี่ตรงนี้นะคะนี่ ก็คือ ถ้าเราต้องน้ำหนัก ชิ้นงานเรซินของเรานะเนี่ย100 กรัมนะ เราจะต้องตวง A เท่าไหร่ตวง B เท่าไหร่อันนี้ทำไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วิธีใช้งานอะไรก็บอกไปละเอียดยิบยิบ แต่ถ้ายังสงสัยและยังงงก็ทักแชทมาเลยจ้ะ อ้าวพูดมากดับแล้วเอาใหม่ ฟึบกดใหม่ ง่ายๆแค่นี้เลย บ้านๆอันนี้แค่สาธิตเรา3แล้วกัน3 3บ้านๆ3ปึ๊บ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 ค่อยๆเทนะคะ อุ๊ยนี่เห็นไหมเทเยอะเกินไปมันก็จะเกินนะเอางั้นเอาเป็น6เอาเป็น6 A 6นี่ A 6ปึ๊บปึ๊บ อันนี้มันเกินมา ตักมันออกนิดนึง โอเค เป๊ะเวอร์เรียบร้อย จากนั้นนะคะเก็บให้พ้นแสงแดดนะ ไปเก็บ ที่แบบว่าไม่ร้อนไม่อบนะ เก็บให้พ้นแสงแดดมันก็จะได้ เซฟคุณภาพของอีพ็อกซี่เรานะ ตอนนี้6แล้ว เราก็กดอีก นี่ ตัดน้ำหนักภาชนะ3ต่อ1เนาะ A 6 B ก็ต้องเท่ากับ2ค่อยๆหยด B นี่ค่อยๆหยด พรวดพลาดลงไปมันคืนไม่ได้ มีสมาธิสุดก็ตอนชั่งนี่แหละค่ะ <laughs> อุ้ย เกินไป นิดเดียวเพราะว่าเครื่องชั่งเราละเอียดไง ฉะนั้นแต่จริงๆไม่ควรเกินมากนะอันนี้เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรได้แล้วเรียบร้อย ปิดเครื่องจ้ะ ปึ๊บ ไหนดูวิธีทำอะไรต่อผสมแล้ว A กับ B ใช้ไม้คนผสมวนไปในทางเดียวกันอย่างเบามือใช้เวลาผสมประมาณ3นาที ไม้ไอติมแถมฟรีไปให้แล้วจ้ะ คนเลยจ้ะ เบามือจ้ะ เพราะว่าการคนแรงๆนะคะจะเหมือนการปั๊มฟอง ทำให้มันเกิดฟองเยอะ สูตรนี้มันฟองมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าหายไปเองได้ แต่เราก็ต้องช่วยเขาหน่อยเนาะ ให้เขาแบบว่าไม่ต้องมีฟองเยอะก็คือการคนเนี่ยแหละค่ะ คนอย่างเบามือ 3 นาทีนะ เพื่อให้ A กับ B นะคะ เข้ากัน เพราะถ้าไม่เข้ากันนะ มันก็จะเวลาเราหล่อออกมามันจะเป็นคลื่นๆเพราะน้ำยามันไม่เข้ากัน ถ้าแบบผสมเยอะก็ต้องเพิ่มเวลาในการคนผสมนะคะ ผสมเยอะนี่ก็แบบโอ้เยอะมากๆนะ ก็เพิ่มเวลาเข้าไป ครบ3นาทีแล้ว อุ๊ย3นาทีแม่ค้าทำไมไวเวอร์ขนาดนี้ <chuckles> 3นาทีเรียบร้อยปุ๊บ ถ้าจะหล่อใสนะคะ นี่ถ้าจะหล่อใสนะ วางทิ้งไว้เลย5นาที จับเวลา5นาทีนาฬิกาเตือนปุ๊บ เทลงพิมพ์เลยทันทีนะ มันจะช่วยลดการเกิดฟองได้อีกนะคะ แต่ถ้าสมมติ ไม่ได้อยากจะหล่อใส อยากจะหล่อสี อยากหล่อสีก็ผสมสีเข้าไปในขั้นตอนนี้ได้เลย สีอะไรใกล้มือสุดก็อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ ปุ๊บปุ๊บนะคะใช้สีทึบใช้สีทึบอุ้ย สีทึบของทางร้านก็ดีดีค่ะดีเวอร์นะ สีสด นานไปก็ยังสดอยู่นะลูกค้าไม่แบบว่า ซีดจางแบบโอ้โห เปลี่ยนสีไปเลยโดนแดดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยนี่ตัวนี้เช็ดๆก่อนใช้ก็ยาวๆๆๆให้เข้ากัน แล้วก็ บีบลงไปปึ๊บ ยังไม่พอไม่พอไม่หนำใจ เมื่อกี้คลิปมันกล้องมันตัดไปอ่ะแม่ค้าก็พูดมากไปเรื่อยๆสิไม่ได้แลไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยเนาะ งั้นก็เดี๋ยวมาอธิบายใหม่เมื่อกี้เราก็ ใส่สีทึบลงไปแล้วใส่กากเพชรลงไปแล้วก็เลยไม่ได้มาบรรยายสรรพคุณนี่สรรพคุณกากเพชรตัวนี้กากเพชรฟุ้งก็คือปกติกากเพชรเนี่ยมันจะจมลงข้างล่างใช่ไหมคะแต่ตัวนี้พิเศษก็คือเขาจะฟุ้งรอบๆชิ้นงาน นะนี่ตัวนี้ดีมากๆเลยที่ร้านมีขายหลายสี ชอบสุดก็คือแม่ค้าชอบสุดคือสีฟ้าแต่ วันนี้สีฟ้าหมดเอาเขียวมาแทน นี่ นี่ แล้วก็ถ้าเราผสมสีนะเราก็ ทำผสมสีให้เสร็จนะห้ามเกิน10นาทีเกิน10นาทีเกิดอะไรขึ้นก็ จะเริ่มมีฟองมากขึ้น แต่ถ้าลูกค้าใส่กากเพชรแล้วก็เป็นสีที่ฟองก็ไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะเพราะฟองเราเป็นจุดจิ๋วๆนะแต่ถ้าจะหล่อใสก็อย่าวางเกิน5นาที นี่ปุ๊บ ฟองไม่ใช่แบบว่าโอ้ฟองลูกใหญ่อลังการไม่ใช่อันนี้เราครบเวลาแล้วเราก็เทลงไปเลย เหลือเหรอ เหลือแล้วเทใส่ไหนดีอ่ะ เพราะว่า เสียดาย เหลือก็ หาอะไรมาเท อ่ะ ตัวนี้ก็แล้วกัน เอาไว้ห้อยตกแต่งเล่นก็ได้ไง เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็วางทิ้งไว้ให้แข็งนะคะ ประมาณ 8-10 ชั่วโมงในอุณหภูมิปกตินะ ถ้าสมมุติว่าอากาศชื้นนะ มันก็จะแห้งช้า อากาศชื้นก็คือลูกค้าเอาไปวางทิ้งไว้ในห้องแอร์ เปิดแอร์อย่างเงี้ย อากาศก็จะชื้นก็จะแห้งช้า ฝนตกหน้าหนาว แบบนี้มันก็จะ นานกว่าจะแข็งขึ้นนะคะแต่ถ้าเราชั่งตวงเป๊ะนะ ยังไงมันก็แข็งค่ะ โอเค งั้นก็อย่าลืมนะ ถ้าสนใจนะคะ จะสั่งซื้อก็กดสั่งซื้อได้เลย หรือถ้ามีอะไรอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักแชทเลยนะแม่ค้ารออยู่ รออยู่ รออยู่ สูตรนี้ สูตรนี้ เดี๋ยวโชว์สูตรให้ดูอีกรอบหนึ่ง โทนเหลืองนะ ไม่เหม็นฉุนนะ แล้วก็ฟองต่ำนะ สูตรนี้ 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 และทางร้านก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตร1ต่อ1 ตัวนั้นเดี๋ยวจะเอาไว้คุยกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย